หลังจากทั่วโลกต่างช่วยกันประคับประคองเศรษฐกิจให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ในยกแรกกันไปแล้ว ภาพรวมในปัจจุบันสถานการณ์แต่ละมุมโลกจะมีพัฒนาการกันอย่างไรบ้าง วันนี้บลจ.กรุงศรีจะชวนทุกคนมาร่วมสังเกตการณ์ไปพร้อมกันค่ะ เริ่มต้นกันที่ ยู เอส นะคะ ประธานธนาคารกลางสหรัฐนั้นได้ออกมาระบุว่ารัฐบาลอาจต้องใช้มาตรการเพิ่มเติมในการฟื้นฟูเศรษฐกิจ และเน้นย้ำว่ามาตรการต่างๆควรถูกขับเคลื่อนโดยสภามากกว่ามาจากการดำเนินนโยบายของเฟด นอกจากนี้ยังยืนยันว่าเฟดยังไม่ได้พิจารณาการใช้นโยบายอัตราดอกเบี้ยในระดับติดลบ ส่วน จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งปีนี้ของสหรัฐนะคะหดตัวลงร้อยละ ห้า เทียบกับการขยายตัวร้อยละ สองจุดหนึ่ง ในไตรมาสก่อน ผู้จัดการกองทุนนั้นมองตลาดสหรัฐอย่างไร ตลาดหุ้นสหรัฐนั้นได้รับแรงหนุนจากมาตรการกระตุ้นของเฟดที่เพิ่มสภาพคล่องให้กับตลาด แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ตลาดสหรัฐนั้นยังมีความเสี่ยงจากความตึงเครียดระหว่างจีนและสหรัฐ ในประเด็นเรื่องของทั้งฮ่องกงและก็สงครามการค้า ซึ่งคาดว่าความตึงเครียดนี้จะยังอยู่จนถึงการเลือกตั้งประธานาธิบดีในปลายปีนี้ ดังนั้นผู้จัดการกองทุนจึงขอคงมุมมองการลงทุนต่อตลาดสหรัฐเหมือนกับเดือนที่ผ่านมา มาดูที่ยุโรปกันบ้างค่ะ การค้าปลีกของยูโรโซนนั้นปรับตัวลดลงในเดือนเมษายน อย่างไรก็ตามดัชนีความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจในภูมิภาคนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้น ความเชื่อมั่นของภาคการผลิต การค้าปลีกและการบริโภคก็ฟื้นตัวขึ้น ในขณะที่ความเชื่อมั่นในภาคบริการและการผลิตภาคอุตสาหกรรมเดือนมีนาคมนั้นปรับตัวลดลง อัตราเงินเฟ้อทั่วไปในเขตยูโรโซนนั้นชะลอตัวต่ำสุดในรอบเกือบสี่ปี เนื่องจากการปรับตัวลดลงของราคาพลังงานนั่นเองมุมมองผู้จัดการกองทุนต่อตลาดยุโรปจะเป็นอย่างไร ต้องบอกว่ายุโรปนั้นเริ่มทยอยผ่อนคลายนโยบายล็อกดาวน์หลังจากตัวเลขผู้ติดเชื้อนั้นมีทิศทางชะลอตัวลง อย่างไรก็ตามภาพเศรษฐกิจและรายได้บริษัทจดทะเบียนนั้นยังคงน่ากังวล โดยตลาดนั้นมองว่า อี พี เอส ปีนี้ของตลาดยุโรปจะหดตัวลงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ อี ซี บี นั้นเพิ่มการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเพิ่มการเข้าซื้อสินทรัพย์และต่ออายุมาตรการไปจนถึงกลางปีหน้าแต่ยังต้องระวังความเสี่ยงจากประเทศที่มีระดับหนี้สูงอย่างอิตาลี ซึ่งอาจทำให้เกิดความกังวลเรื่องวิกฤตหนี้ในยุโรปอีกครั้ง เลยทำให้ผู้จัดการกองทุนยังคงมุมมองการลงทุนสำหรับภูมิภาคยุโรปนั่นเองค่ะ ส่วนจีนนั้นภาพรวมเศรษฐกิจล่าสุดจะเป็นอย่างไรมาลองดูกันค่ะ การส่งออกเดือนเมษายนนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ โดยแรงขับเคลื่อนนั้นมาจากการเพิ่มขึ้นของการส่งออกอุปกรณ์การแพทย์ที่ใช้ในการต่อสู้กับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในขณะที่การนำเข้านั้นปรับตัวลดลง ส่วนอัตราเงินเฟ้อทั่วไปเดือนเมษายนนั้นก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ และอีกตัวเลขหนึ่งก็คือ สี่ เดือนแรกของปีนี้เนี่ยนะคะ ผลกำไรภาคอุตสาหกรรมปรับตัวลดลงร้อยละ ยี่สิบ เจ็ดจุดสี่ ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นถึงความอ่อนแอของอุปสงค์ทั่วโลกที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ผู้จัดการกองทุนมีมุมมองต่อตลาดจีนอย่างไรจีนยังคงทยอยผ่อนคลายนโยบายล็อกดาวน์โดยตัวเลขเศรษฐกิจนั้นชี้ให้เห็นถึงภาคการผลิตที่เริ่มกลับมาดีขึ้นขณะที่ภาคบริการนั้นฟื้นตัวช้ากว่าอย่างไรก็ตามนะคะทางธนาคารกลางจีนและรัฐบาลยังคงออกมาตรการมากระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศต่อเนื่องแม้ตลาดจีนอาจมีความผันผวนจากความตึงเครียดระหว่างจีนและสหรัฐแต่คาดว่าตลาดในประเทศอย่าง A-Shares จะได้รับผลกระทบน้อยกว่าผู้จัดการกองทุนจึงมีมุมมองเชิงบวกมากขึ้นต่อตลาดจีนโดยแนะนำเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในกองทุน เค เอฟ เอช China D และ เค เอฟ เอ China A ค่ะ ต่อกันที่ญี่ปุ่นนะคะการส่งออกเดือนเมษายนนั้นหดตัวลงต่อเนื่องในขณะที่การนำเข้านั้นก็ปรับตัวลดลงเช่นเดียวกันการใช้จ่ายภาคครัวเรือนของญี่ปุ่นในเดือนเมษายนนั้นก็ปรับตัวลดลงเป็นเดือนที่เจ็ดติดต่อกันแล้วค่ะส่วนในด้านบวกนะคะการประกาศยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉินในเดือนพฤษภาคมก็ทำให้ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนั้นกลับมาปรับตัวเพิ่มขึ้นนับเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบห้าเดือนส่วน จี ดี พี ไตรมาสแรกของปีนี้นะคะหดตัวต่อเนื่องจากไตรมาสสี่ของปีที่แล้วสะท้อนถึงความอ่อนแอในทุกภาคส่วนตั้งแต่ก่อนการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ผู้จัดการกองทุนมองตลาดญี่ปุ่นอย่างไรต้องบอกว่าตลาดญี่ปุ่นนั้นปรับตัวดีขึ้นตามเซนติเมนต์หลังหลายประเทศนั้นเริ่มคลายมาตรการล็อกดาวน์นะคะแต่อาจต้องระวังความเสี่ยงจากความไม่แน่นอนเรื่องของสงครามการค้าและความสัมพันธ์ระหว่างจีนและสหรัฐอย่างไรก็ดีผู้จัดการกองทุนก็มีการปรับมุมมองเชิงบวกมากขึ้นกว่าเดือนก่อนหน้าสำหรับตลาดญี่ปุ่นค่ะ ถ้าประเมินจากภาพรวมแล้วนะคะจะเห็นว่ายาแรงต่างๆที่ทั้งภาครัฐและภาคนโยบายทางการเงินเนี่ยนะคะได้ใส่เข้าไปในระบบเศรษฐกิจทำให้มุมมองภาพรวมการลงทุนของตลาดใหญ่ๆเนี่ยดูดีขึ้นกว่าเดือนก่อนหน้าโดยบลจ.กรุงศรีเดือนนี้นะคะมีการแนะนำให้จัดสรรโอกาสการลงทุนแบบไหนมาดูกันเลยค่ะเริ่มจากการแนะนำการลงทุนในกองทุน เค เอฟ จี Brand ที่เป็นกองทุนลงทุนหุ้นที่มีคุณภาพสูงเน้นหุ้นกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วโลกที่มีแบรนด์ที่แข็งแกร่งเติบโตสม่ำเสมอในระยะยาวทนทานในทุกวัฏจักรเศรษฐกิจทำให้กองทุนนั้นมีความน่าสนใจในตลาดที่ผันผวนแบบนี้ส่วนหุ้นที่น่าสนใจอีกหนึ่ง sector นะคะอย่างกลุ่ม Healthcare ก็มีปัจจัยบวกจากยาใหม่ๆที่จะได้รับอนุมัติค่อนข้างมากในช่วงใกล้ๆนี้สร้างการเติบโตให้กับอุตสาหกรรมรวมถึงประเด็นจากการที่นายไบเดนนั้นได้เป็นตัวแทนผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของพรรคเดโมแครตเนื่องจากมีนโยบายแบบเป็นกลางทำให้ตลาดนั้นคลายความกังวลต่อการควบคุมราคายาบลจ.กรุงศรีจึงแนะนำให้เพิ่มน้ำหนักการลงทุนในกอง เค เอฟ Health และ เค เอฟ เอช เอช Care ค่ะ และอีกหนึ่งสินทรัพย์ที่น่าสนใจอย่าง REITs นะคะก็ปรับตัวลดลงแรงตามสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆซึ่งก็ถือเป็นโอกาสที่ดีในการเข้าซื้อเนื่องจากระดับราคาที่ปรับลดลงมามากจนผลตอบแทนของ REIT ซึ่งเป็น Yield Play Asset นั้นมีความน่าสนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่อัตราดอกเบี้ยนโยบายปรับตัวลงต่ำมาก จึงแนะนำเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในกอง เค เอฟ จี Prop ค่ะ แต่ถ้าหลายๆท่านอยากเน้นความสะดวกในการกระจายความเสี่ยง ในช่วงที่ภาวะตลาดทุนนั้นยังมีแนวโน้มผันผวน การลงทุนแบบ Multi Asset Income Fund ก็คือการกระจายการลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์ ทั้งหุ้น ตราสารหนี้และสินทรัพย์ทางเลือกที่ให้ยิวที่ดี จะช่วยลดความเสี่ยงในช่วงที่ตลาดปรับตัวผันผวน ขณะที่ยังคงได้รับผลตอบแทนในระดับที่น่าสนใจ ดังนั้นบลจ.กรุงศรีจึงแนะนำเป็นกองทุนผสมตระกูล เค เอฟ Income เค เอฟ ซี Income เค เอฟ เอ็ม Income และ เค เอฟ เอ Income ค่ะ ส่วนที่ไทยเราจะเป็นยังไงกันบ้างช่วงที่ผ่านมานะคะ เริ่มต้นกันที่คณะกรรมการนโยบายการเงินนั้นมีการลงมติ สี่ต่อสาม ในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า สู่ระดับร้อยละ ศูนย์จุดห้า และคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยจะหดตัว และอัตราเงินเฟ้อจะอยู่ในระดับติดลบมากกว่าที่ประเมินไว้ นอกจากนี้ยังมีความกังวลต่อการปรับตัวแข็งค่าของเงินบาทด้วย ส่วนดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนั้นฟื้นตัวจากระดับต่ำสุดในเดือนเมษายน ซึ่งนับเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบ สิบห้า เดือน โดยมีแรงสนับสนุนมาจากการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ และมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล มาดูกันที่ จี ดี พี ไตรมาสแรกของปีนี้นะคะ หดตัวลงร้อยละ หนึ่งจุดแปด ซึ่งก็มาจากการลดลงของการลงทุนภาครัฐและภาคเอกชน รวมไปถึงการส่งออกภาคบริการด้วย ด้วยภาพเศรษฐกิจไทยที่ยังไม่ได้กลับมาแข็งแรงขนาดนั้นนะคะ บลจ.กรุงศรีจะมีคำแนะนำสำหรับการลงทุนในไทยอย่างไร มาดูกันค่ะในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ การลงทุนในตลาดตราสารหนี้ระยะกลางนั้นได้รับประโยชน์จากการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทย โดยอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุไม่เกิน ห้า ปี ปรับตัวลดลงนะคะ ส่วนสภาพคล่องในตลาดรองของตราสารหนี้ภาครัฐเนี่ยก็ปรับตัวดีขึ้น อย่างไรก็ตามตลาดหุ้นกู้เอกชนนั้นยังคงมีความผันผวน โดยได้รับผลกระทบตามข่าวการเข้าสู่แผนฟื้นฟูของบริษัทการบินไทยสำหรับแนวโน้มในช่วงหนึ่งเดือนข้างหน้าจากนี้นะคะ ตลาดนั้นยังให้ความสำคัญเรื่องแนวโน้มการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจภายหลังเริ่มผ่อนคลายมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นทั่วโลก ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะอาจทำให้ความผันผวนนั้นเพิ่มสูงขึ้นได้สำหรับใครที่สนใจอยากจะพักเงินช่วงนี้ไว้ยาวๆ ไม่ต้องการสภาพคล่องในระยะสั้นแล้ว แล้วก็บลจ.กรุงศรีนะคะ ก็เลยขอแนะนำกองทุน เค เอฟ เอ็ม ที เอฟ ไอ ซึ่งกองนี้แนะนำลงทุน หก เดือนขึ้นไป ในขณะที่กองทุน เค เอฟ เอ Fix A กองนี้แนะนำลงทุน หนึ่ง ปีขึ้นไป และกองทุน เค เอฟ เอ็น Fix นะคะ แนะนำลงทุน สอง ปีขึ้นไปค่ะ หรือถ้าใครเลือกไม่อยากปรับสัดส่วนเองนะคะ ก็สามารถเลือกแนวทางกองทุนผสมซีรีส์ชีวิตดีๆได้เลยค่ะ อย่างกองทุนผสม เค เอฟ Happy A เค เอฟ Good และ เค เอฟ Super ซึ่งเป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์ พร้อมปรับสัดส่วนให้เหมาะสมกับภาวะตลาด ในส่วนของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะ เนื่องจากเป็นการลงทุนระยะยาวเพื่อการเก็บออมไว้ใช้หลังเกษียณ บลจ.กรุงศรีแนะนำว่าการพิจารณาลงทุนควรจะเป็นไปตามระดับความเสี่ยงที่สามารถรับได้ และอัตราผลตอบแทนคาดหวังที่คาดว่าจะได้รับเงินเมื่อยามเกษียณ โดยท่านสามารถนำข้อมูลที่บลจ.กรุงศรีแนะนำนั้นไปใช้ในการปรับเปลี่ยนแผนการลงทุนของท่านได้ ในกรณีที่กองทุนของท่านนั้นเปิดให้มีทางเลือกในการลงทุนตามมุมมองดังกล่าวข้างต้นค่ะ และนี่ก็คือโอกาสในการขยับพอร์ตดีๆที่วันนี้บลจ.กรุงศรีนำมาฝากกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ